สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3ขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่2กันยายน2566นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วทำไม่ถูกใจเส้นมือเท่าใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งนึงนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งนึงนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรศนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าศึกจ้าวมวยไทยนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้าง ศึกจ้าวมวยไทยนะครับประจำวันเสาร์ที่2กันยายน2566นะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงก็คือเหนือเพชรสอพวงทองส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรตาเสือสอวังเสือพิกัด119ปอนด์นะครับ คู่ที่2นะครับรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือยอดสิงห์ดำเกียรติกำธรส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเหลือพงแก้วสำลิดพิกัด124ปอนด์นะครับและคู่ที่3นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือสตังทองช5พยัคฆ์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสมานชัย TBM ยิมพิกัด125ปอนด์นะครับส่วนคู่ที่4นะครับเป็นหลังคู่เอกฝ่ายแดงก็คือเพชรศรีนินไทเกอร์มวยไทยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับประกายเพชรลูกกรมหลวงพิกัด102ปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนๆท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ @pk24 พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดี @pk24 ครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดถึงช่อง3ขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่2กันยายน2566นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับและสำหรับผลงานการประกบคู่มวยในสัปดาห์นี้นะครับเป็นหน้าที่ของโปรโมเตอร์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับทำหน้าที่โปรโมเตอร์ประกบคู่มวยในสัปดาห์นี้นะครับมาเริ่มที่คู่ที่1เลยนะครับคู่ที่1ฝ่ายแดงก็คือเหนือเพชรสอพวงทองนะครับหรือว่าเหนือเพชรออิเล็กทริกนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรตาเสือสอวังเสือนะครับหรือสิทธิ์เบญจมะหรือว่าลูกบ่อตกปลานะครับพิกัด119ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเหนือเพชรนี่เป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์วัย 23 ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยช5พยัคฆ์ปทุมธานีนะครับมีเสียชายสุโขทัยนะครับพัชนินมีจันทร์นะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมขวางค้ำแทงรุนแรงนะครับหมัดศอกคมฟอร์มสดนะครับต้องบอกว่าทางด้านฝ่ายแดงนี้ฟอร์มสดเลย5ไฟหลังสุดนี่ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยนะครับ 3 ไฟต์หลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงก็มีชนะคะแนนแลมโบ้จิ๋วรถสวยจ่าเจตนะครับที่นครราชสีมานะครับหลังจากนั้นนะครับไปชนะน็อกยกที่2ขุนซ้ายสอมะลิวันนะครับที่นครราชสีมานะครับหลังจากนั้นก็เข้าสู่เวทีเมืองกรุงนะครับชนะน็อกยกที่3ขุนเดชต่อแย้มสวนราชดำเนินนะครับล่าสุดเลยนะครับชนะน็อกยกที่3ยอดกิติเฟียสปทุมนะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับวันนั้นมาเข้าเวรแทนทั้งคู่นะครับแต่ก็สามารถเอาชนะน็อกยอดกิติมาได้นะครับ3ไฟต์หลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงนี่ชนะรวดทั้ง3ไฟต์เลยนะครับแล้วก็เป็นการน็อกเอาท์ทั้ง3ไฟต์เลยนะครับก็ต้องบอกว่าประเภทอาวุธหนักแรงนะครับแล้วก็ฟอร์มสดร่างกายดีมากๆเลยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรตาเสือนี่เป็นนักชกจากจังหวัดฉะเชิงเทราวัย 19 ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สวังเสือซีโอปอนะครับมีหมวดซีโอปอนะครับก้องเกียรติภูลเกิดนะครับเป็นผู้จัดการและก็หัวหน้าคณะดูแลนะครับเป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องนะครับตีนหน้าแรงนะครับดักเตะดักต่อยนะครับล็อกลัดตีเหนียวแน่นนะครับ แข็งแกร่งแข็งแรงนะครับหลักเหลี่ยมดีนะครับก็ดูว่ากระดูกชั่วโมงบินที่เวทีเมืองกรุงนี่ธนาฝ่ายน้ำเงินนี่ไม่ธรรมดานะครับปะทะแล้วก็ผ่านเบอร์ดีๆมาเยอะเลยนะครับแต่ว่าช่วงหลังฟอร์มเริ่มที่จะ drop ลงไปนะครับโดยที่3ฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรตาเสือก็มีพลิกชนะคะแนนนะครับไก่ทองเงาะบางกะปิที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับวันนั้นพลาดโดนนับ8ไปในยกที่3ก่อนนะครับสุดท้ายก็มาพลิกสถานการณ์แซงเอาชนะคะแนนไก่ทองเงาะบางกะปิไปได้แบบสนุกเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับไปแพ้น็อกยกที่2นะครับกฤษมณีสนจักรคาเฟ่ที่เวทีราชดำเนินนะครับล่าสุดนะครับชนะน็อกยกที่3นะครับสีเพชร เล็กนะครับเกียรติเพชรเดชะที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ วันนั้นก็มาเข้าเวรแทนทั้งคู่นะครับแต่ก็สามารถโชว์ฟอร์มสวยชนะน็อกสีเพชรเล็กไปได้นะครับ3ฟอร์มล่าสุดนี้ก็ชนะ2ไฟต์แล้วก็สะดุดแพ้1ไฟต์ครับ เทียบกันที่ฟอร์มนี่ทางด้านฝ่ายแดงดูดีกว่าแน่นอนนะครับอย่างที่เรียนแจ้งเอาไว้นะครับ5ไฟต์หลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยนะครับแต่ถ้าพูดถึงชั่วโมงบินนะครับกระดูกมวยที่เวทีเมืองกรุงทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูได้เปรียบนะครับเพราะว่าชกอยู่ที่เวทีเมืองกรุงเป็นประจำสม่ำเสมอต่อเนื่องเลยนะครับถึงแม้ว่าฟอร์มจะดูเป็นรองนะครับแต่ว่าอย่างที่เรียนแจ้งเอาไว้นะครับช่วงหลังๆฟอร์มเริ่มที่จะมีสะดุดไปนะครับก็ดูว่าร่างกายเริ่มจะไม่ดีนะครับผิดกับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเหนือเพชรนี่มีเคลื่อนไหวที่เวทีภูธรบ้างนะครับแต่ว่า3ไฟต์หลังสุดมา2ไฟต์ล่าสุดนะครับมาเคลื่อนไหวที่เวทีเมืองกรุงแล้วก็โชว์ฟอร์มสวยเลยนะครับชนะน็อกรวดทั้ง3ไฟต์เลยนะครับผมดูว่าร่างกายของทางด้านฝ่ายแดงจะดูดีกว่านะครับแล้ววันนี้ดูได้สูงได้ลอยด้วยนะครับที่สำคัญไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยช.5 พยัคฆ์ปทุมธานีด้วยนะครับก็เสี่ยชายสุโขทัยดูแลนะครับก็เสี่ยชายก็เป็นหนึ่งในโปรโมเตอร์ที่ประกบคู่มวยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้นะครับถึงแม้ว่าวันนี้จะไม่ใช่โปรโมเตอร์ประกบคู่มวยนะครับแต่ก็เป็นหนึ่งในทีมงานนะครับฉะนั้นบรรยากาศหน้าเสือของทางด้านฝ่ายแดงก็น่าจะดูดีกว่านะครับบทเบียดไปแล้วก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเหนือเพชรสอพวงทองร่างกายดูดีกว่าฟอร์มสดกว่านะครับแล้ววันนี้ดูได้สูงได้ลอยกว่าด้วยนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะเพชรตาเสือสอวังเสือนะครับไปได้แบบสนุกนะครับคู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวนี่ของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเหนือเพชรสอพวงทองครับ มาถึงคู่ที่2นะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือยอดสิงห์ดำเกียรติกำธรนะครับหรือว่าเอนนี่มวยไทยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเลอพงแก้วสำริดนะครับหรือว่าอุ้มกระต่องเชียงใหม่ยิมนะครับพิกัด124 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับยอดสิงห์ดำนี่เป็นนักชกจากกรุงเทพมหานครนะครับวัย 17 ปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติกำธรนะครับมีทางด้านสารวัตรแกะนะครับพันตำรวจโทธีรวัฒน์ชูกรนะครับเป็นผู้จัดการนะครับเป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องดักสัตว์แข้งต่อยหมัดรุนแรงนะครับตีนหน้าเร็ววงในไล่แขนปั้มตีแข็งแกร่งหลักเหลี่ยมดีฟอร์มสดนะครับ3ฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงนะครับมีชนะน็อกยกที่2เล่าปี่ซีโอบอนะครับที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนน2แผ่นดินชอแก้ววิเศษที่เวทีราชดำเนินนะครับล่าสุดนะครับชนะน็อกยกที่4 VIP นายกวิทย์ทุ่งสงที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ3ฟอร์มล่าสุดนี่ชนะรวดทั้ง3ไฟต์เลยนะครับหลังจากที่เอาชนะน็อก VIP มาแล้วนะครับก็มีรายการขึ้นที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยอีก1ครั้งนะครับ22 กรกฎาคมปี 66 นะครับประมาณ2เดือนที่ผ่านมานะครับ2เดือนที่ผ่านมานะครับวันนั้นขึ้นรายการชกไว้กับทางด้านช่วยชาติชูมารูนฟาร์มนะครับแต่ว่าทางด้านยอดสิงห์ดำนะครับเป็นงูสวัสด์นะครับจึงต้องรักษาการรักษาไม่หายนะครับจึงต้องถอนไปนะครับเท่ากับว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับยอดสิงห์ดำก็ตกล็อกไป1รายการนะครับแต่ว่าถือว่าฟอร์มสดมากๆเลยนะครับ8ไฟต์หลังสุดนี้ชนะไปถึง7ไฟต์เลยนะครับแล้วก็เป็นการน็อกเอาท์ถึง6นะครับชนะคะแนน1ไฟต์นะครับสะดุดแพ้เพียงแค่ไฟต์เดียวเท่านั้นเองนะครับฟอร์มสดมากๆส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเลอพงนี่เป็นนักชกจากมหาสารคามนะครับวัย 16 ปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแก้วสำริดนะครับมีคุณศรีเมืองนะครับสิงห์สวนเงินนะครับเป็นผู้จัดการนะครับหรือว่าอนันต์จันติ๊บนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับดักเตะดักแทงหลักเหลี่ยมดีหมัดศอกคมนะครับ3ฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็มีชนะน็อกยกที่2เพชรน้ำหนึ่งสวังเสือนะครับที่เวทีราชดำเนินหลังจากนั้นนะครับแพ้คะแนนเพชรชัยนาทสิทธิ์กำนันเน่งที่เวทีราชดำเนินล่าสุดนะครับแพ้น็อกยกที่2 2แผ่นดินชอแก้ววิเศษที่เวทีราชดำเนินนะครับ3ฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะ1ไฟแล้วก็สะดุดแพ้ไปถึง2ไฟเลยนะครับก็เรียกได้ว่าถ้าเทียบกันที่ฟอร์มนี้ทางด้านฝ่ายแดงนะครับจะฟอร์มดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับอย่างที่เรียนแจ้งเอาไว้นะครับ8ไฟหลังสุดชนะไปถึง7แล้วก็เป็นการน็อกเอาท์ถึง6เลยนะครับเป็นมวยฟอร์มสดร่างกายดีนะครับอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายลุ้นนับลุ้นน็อกลุ้นกินเต็มได้เลยนะครับคู่นี้บทเบียดไปแล้วก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดสิงห์ดำเกียรติกำธรฟอร์มสดกว่าร่างกายดูดีกว่าอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายลุ้นนับลุ้นน็อกลุ้นกินเต็มนะครับเข้าก่อนดูมีภาษีกว่านะครับมีราคาให้ขยับขยายบางทุนได้ไม่ยากนะครับดีไม่ดีลุ้นกินเต็มได้เลยนะครับเพราะว่าลุ้นนับลุ้นน็อกได้ด้วยนะครับคู่นี้นะครับคู่ที่3นี่คู่ที่2นี่รองคู่เอกนี่ก็มองไปที่ฝ่ายแดงเลยนะครับยอดสิงห์ดำเกียรติกำธรนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะเรือพงนะครับแก้วสำริดนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่2นะครับรองคู่เอกของศึกจ้าวมวยไทยนะครับในสัปดาห์นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดสิงห์ดำเกียรติกำธรครับ มาถึงคู่ที่3นะครับคู่ที่3นี่เป็นคู่เอกนำรายการนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือสตังทองช.5พยัคฆ์นะครับหรือว่าเพชรหนองบัวส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสมานชัย TBM ยิมนะครับหรือว่าชื่อเก่าก็เพชรตะวันหลังพระจันทร์แกลอรี่นะครับพิกัดก็คือ125ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับสตังทองนี่เป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับวัย17 ปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยช.5พยัคฆ์ปทุมธานีนะครับมีเสียชายสุโขทัยนะครับพัชนินมีจันทร์นะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเป็นมวยขวานะครับเข่าในเหนียวแน่นนะครับไล่แขนล็อกลัดตีปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันนะครับหมัดศอกคม3ไฟหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงก็มีแพ้คะแนนเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรนะครับที่เวทีช่อง7 สีนะครับหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนคอปเตอร์ TBM ยิมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนนำโทนโรงเรียนทรงกระเทียมวิทยาที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับแพ้1ไฟแล้วก็ชนะไป2ไฟนะครับ2ไฟล่าสุดก็ถือว่าโชว์ฟอร์มสวยเลยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสมานชัยนี่เป็นนักชกจากจังหวัดสตูลนะครับวัย 24 ปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย TBM ยิมนะครับมีเสียตั้มกีรติเจริญลาภนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับดักสัตว์แข้งต่อยหมัดแรงนะครับลงในไล่แขนปั้มตีแข็งแกร่งหลักเหลี่ยมดีนะครับกระดูกมวยดีนะครับผมดูว่ากระดูกมวยของทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูดีกว่านะครับชกมวยมาก่อนนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็มีชนะน็อกยกที่ 3,000 มงคล2มงคลการช่างนะครับที่เวทีราชดำเนินหลังจากนั้นนะครับแพ้คะแนนฉลามขาว PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับล่าสุดนะครับแพ้น็อกยกที่4นะครับฮวนกอร์ดอน PK แสนชัยมวยไทยยิมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับวันนั้นทางด้านสมานชัยมาเข้าเวรแทนทางด้านก้าวประตักนะครับแล้วก็เป็นการชิงแชมป์ว่าง126 ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยด้วยนะครับแพ้น็อกให้กับฮวนกอร์ดอนไปก็ไม่ได้แชมป์นะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับก็ชนะ1ไฟแล้วก็สะดุดแพ้ไป2ไฟนะครับ2ไฟที่แพ้นี่ก็ล่าสุดเลยนะครับก็ถือว่าช่วงหลังฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับ คู่นี้เทียบกันที่ฟอร์มนี่ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับฟอร์มจะดูดีกว่านะครับแต่ถ้าพูดถึงชื่อมวยผมดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะชกมวยมาก่อนนะครับ ฉลามขาว PK แสนชัยนะครับก็ปะทะมาแล้วก็ดูว่าชื่อมวยของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับดูมาก่อนนะครับชื่อชกมวยมาก่อนนะครับกระดูก การชกมวยน่าจะดูดีกว่านะครับแต่ว่าสภาพร่างกายของทางด้านฝ่ายแดงจะดูดีกว่านะครับเพราะว่าช่วงหลังนี่2ไฟล่าสุดชนะรวดทั้ง2ไฟเลยนะครับดูว่าร่างกายดูดีกว่า และวันนี้ก็ดูได้สูงได้ลอยด้วยที่สำคัญเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยช.5 พยัคฆ์ปทุมธานีนะครับมีเสี่ยชายนะครับพัชนินมีจันทร์เป็นหัวหน้าคณะซึ่งเสี่ยชายอย่างที่เรียนแจ้งเอาไว้นะครับเสี่ยชายก็หนึ่งในโปรโมเตอร์ที่ประกบคู่มวยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้นะครับถึงแม้ว่าวันนี้จะไม่ใช่โปรโมเตอร์ประกบคู่มวยแต่ก็เป็นหนึ่งในทีมงานนะครับฉะนั้นบรรยากาศหน้าเสือสภาพแวดล้อมต่างๆบนเวทีผมดูว่าทางด้านฝ่ายแดงสตางค์ทองจะดูดีกว่านะครับแล้วก็สูงกว่าลอยกว่าด้วยวันนี้บทเบียดไปแล้วน่าจะเอาชนะรุ่นพี่อย่างสมานชัยนะครับ TBM ยิมไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่3นะครับคู่เอกนำรายการของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับสตางค์ทองช.5 พยัคฆ์ครับ มาถึงคู่ที่4นะครับซึ่งเป็นหลังคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรศรีนินไทเกอร์มวยไทยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับประกายเพชรลูกกรมหลวงพิกัดก็คือ102ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรศรีนินนี่เป็นนักชกจากจังหวัดตรังวัย15ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ไทเกอร์มวยไทยที่ภูเก็ตนะครับคุณปิยณัฐชัยมณีนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวาเปิดเกมนะครับเข่าในเหนียวขวาคอล็อกรัดตีปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊สู้ดุดันนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็มีแพ้คะแนนเดชอนันต์วอเวียงสะที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชกเป็นคู่ที่6นะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนเพชรสงครามสดบินหลายิมนะครับที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับล่าสุดนะครับเสมอกับเสือดำเกียรติอำนาจนะครับที่ฐานทัพอากาศดอนเมือง3ฟอร์มหลังสุดนี้ก็ถือว่าฟอร์มสะดุดอยู่แพ้2ไฟแล้วก็เสมอ1ไฟยังไม่ชนะใครไปยังไม่ชนะใครนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับประกายเพชรนี่เป็นนักชกจากจังหวัดชุมพรนะครับวัย14 ปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ลูกกรมหลวงที่สุราษฎร์ธานีนะครับมีน้อยลูกกรมหลวงนะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับมีเป็นมวยขวานะครับครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดตีนหน้าแรงนะครับวงในล็อกรัดตีเนี่ยแน่นแข็งแกร่งนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินประกายเพชรนะครับก็มีแพ้คะแนนเพชรลุ่งเหลืองใต้เพชรบุรีนะครับที่ช่อง74นะครับวันนั้นชกเป็นคู่ที่5นะครับหลังจากนั้นนะครับชนะน็อกยกที่2ศรีธนนชัยศักดิ์ชัยโชติที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนกฤษเพชรเดชสอนรักนะครับที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับ3ฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแพ้1ไฟแล้วก็ชนะไป2ไฟนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี่ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับฟอร์มจะดูดีกว่านะครับฟอร์มของทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูดีกว่านะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายแดงนี่ยังไม่ชนะใครเลยทั้ง3ไฟแพ้2แล้วก็เสมอ1นะครับคู่นี้ต้องบอกว่าเป็นมวยรุ่นเล็กๆนะครับพิมพ์นิยมร้อยปอนด์ร้อนวิชาเป็นมวยเด็กๆนะครับต้นกล้ามวยไทยนะครับอนาคตก็จะเป็น นักมวยเบอร์ต้นๆแห่งวงการมวยไทยแน่นอนนะครับตอนนี้ก็สั่งสมประสบการณ์ไปก่อนนะครับเป็นเบอร์มวยเล็กๆนะครับต้นกล้ามวยไทยนะครับรอโอกาสที่จะเติบโตไปในอนาคตอายุยังน้อยๆก็ด้วยกันทั้งคู่นะครับ14แล้วก็15นะครับแต่พอมาดูสถิติการชกมวยนะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรศรีนินนะครับ สถิติการชกมวยก็ประมาณ40กว่าไฟนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินประกายเพชรนะครับสถิติการชกมวยนะครับอย่างเกือบ30ไฟนะครับยังไม่ถึง30ไฟดีก็ดูว่ากระดูกชั่วโมงบินการชกมวยพรรษามวยต่างๆดูว่าทางด้านฝ่ายแดงจะเยอะกว่านะครับผมดูว่าพรรษามวยของทางด้านฝ่ายแดงดูดีกว่านะครับบทเบียดไปแล้ววันนี้ก็เลยมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรศรีนินนะครับไทเกอร์มวยไทยนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะประกายเพชรลูกกรมหลวงนะครับไปได้แบบสนุกคู่ขี้เลยนะครับ คู่ที่4นะครับคู่หลังคู่เอกนะครับของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรศรีนินไทเกอร์มวยไทยครับ มาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกนะครับของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่1นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเหนือเพชรสอพวงทองนะครับฟอร์มสดกว่านะครับสูงกว่ายาวกว่าบรรยากาศน่าจะดูดีกว่านะครับเพราะว่ามาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ช.5 พยัคฆ์นะครับก็ฟอร์มสดกว่าด้วยร่างกายดูดีกว่ามองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเหนือเพชรสอพวงทองคู่ที่2นะครับก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดสิงห์ดำเกียรติกำธรนะครับฟอร์มสดกว่านะครับ8ไฟต์หลังสุดนะครับชนะถึง7แพ้เพียงแค่ไฟต์เดียวนะครับร่างกายดีฟอร์มสดนะครับแล้วก็เป็นการน็อกไปถึง6เลยนะครับก็ดูว่าฟอร์มสดร่างกายดีอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายเข้าก่อนได้เปรียบลุ้นนับลุ้นน็อกลุ้นกินเต็มได้นะครับคู่ที่2ก็มองไปที่ฝ่ายแดงยอดสิงห์ดำเกียรติกำธรนะครับคู่ที่3นะครับก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับสตางค์ทองช.5 พยัคฆ์นะครับดูว่าสูงกว่ายาวกว่าฟอร์มสดกว่าชื่อมวยอาจจะมาที่หลังนะครับแต่ว่าบรรยากาศทีมงานช.5 พยัคฆ์เต็มมุมแน่นอนนะครับก็บรรยากาศบนเวทีน่าจะดูดีกว่านะครับวันนี้น่าจะเอาชนะรุ่นพี่ไปได้นะครับคู่ที่3คู่เอกนำรายการก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงสตางค์ทองช.5 พยัคฆ์คู่ที่4ก็ยังชอบแดงอีกหนึ่งคู่นะครับดูว่าเป็นมวยเล็กๆนะครับ ต้นกล้ามวยไทยนะครับ100 ปอนด์ร้อนวิชานะครับแต่ผมดูว่าพรรษามวยของทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรศรีนินไทเกอร์มวยไทยนะครับพรรษาเยอะกว่านะครับเพราะว่าสถิติการชกมวยเยอะกว่านะครับดูว่าพรรษาเยอะกว่านะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรศรีนินไทเกอร์มวยไทยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ